ฝากถึงห้าวๆที่รถใหม่ทั้งหลายนะครับ จะยังไงก็ ราคางานเนี่ยเรื่องเรื่องมึงอย่าไปตีให้มันต่ำใหญ่มึงนึกถึงค่าน้ำมันมั่ง เดี๋ยวพออีกหน่อยมึงก็ต้องมาอย่างนี้แน่เนี่ยเนี่ยเหมือนกัน เหมือนกันเดี๋ยวมึงก็ต้องซ่อมเหมือนกันมึงนึกถึงตอนซ่อมด้วยมึงจะตีราคางานน่ะ ไอ้เหี้ยน้ำมันนะไม่ใช่น้ำเปล่า อีเพงรถกูกินน้ำมันรถกูไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
ลากถอยไปก่อนนะ
นี่ถอยมาหน่อยผมว่าขึ้นไปไหม